เต้น
โอ้เอาขีดขีดตรงนี้ขีดตรงนี้ ขีดตรงๆให้ตามรอยปะเลยค่อยๆขีดก็ได้ลูกเออ
อืม
อืมดีขีดให้หมดเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเต็มไปหมดเลยลองขีดดูอ่ะลองทำดูนะ
ฉันขี่อันนี้ก่อนนะ
อืม
ฉันขี่
นี่นี่ขีดตามรอยประเนี่ยรอยประเห็นไหมเขาให้ขีดเออเออสวยสวยค่ะอุ้ยเก่งมากเลยเออขีดตรงๆชึบโอ้เก่งเก่งเก่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ขีดเลยขีดเสร็จแล้วเราค่อยระบายสีนะ
ค่ะ
โอเค
ติง
นี่ตรงนี้ก็ยังไม่ขีดเลยระบายสวยๆนะชึบชึบชึบว้าวเอ้ยเก่งเก่งเป็นเด็กเก่งนะเนี่ยเราอืมอ่านี่ตรงนี้ด้วยต้นไม้ต้นไม้อืมนี่ถังขยะถังขยะ
ของอยากทิ้งเหรอ
อืมจ้านี่นี่ถังขยะอีกอืมนี่ตรงนี้ตรงนี้
คุณครูได้จมนะเอาเอาสมุดอันนี้ไปส่งคุณครูใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ได้ส่งคุณครูค่ะอันนี้แม่ซื้อให้ต่างหากอันที่ต้องส่งคุณครูอยู่ในกระเป๋าแล้วค่ะนี่ตรงนี้ด้วยค่ะลูกอ่ะตรงนี้ก่อนขีดขึ้นให้หมดเลยเอออ่ะขีดขีดขีดอืม
นี่ไอเพชร
อืม
มีน้ำพิง
เหรอ
จากไอเพชร
จ้า
ค่ะ
อ
บ้านขืองสา
ม อืมอ่ะต้นอ่ะทำดอกไม้ขีดดอกไม้สิเออแม่ยังไม่เสร็จเลยนี่ขีดตรงนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ด้วยรั้วอืมอืมขีดเสร็จหรือยังขีดให้ครบเลยเห็นไหมนี่รั้วตรงนี้ด้วย
เหรอ
นี่ตรงระเบียงบ้านด้วยอืม
ครูได้ตรง
<laughs> อืม
คุณครูมาบ้านขึ้น
อ่ะอ่ะ อ่ะตรงระเบียงบ้านด้วยลูกตรงหน้าต่างเนี่ยเห็นไหมตรงหน้าต่างขีดสองเข็ม
เพียน คุณครูได้ตรงโอ้สวยมากมากมันผีคำแดง
เนอะ อ๋อคุณครูชมเหรอคะ
ค่ะ
คุณครูอะไรชม
คุณครูซับคุณครูบูดคุณครูดมใน
อ๋อเหรออันนี้นี่ตรงนี้เส้นนี้ยังไม่สีขีดเลย ขีดลากเส้นไป เออ สวยค่ะ นี่เหลืออันสุดท้ายก้อนเมฆ ไหนขีด ขีดก้อนเมฆสวยๆสิ ใจเย็นๆลูกไม่ต้องรีบ ค่อยๆขีดตามรอยประสิคะ
อืม
หนูมันไม่ตามรอยประเลย หนูขีดให้มันตามรอยประสิลูกโค้ง อยากโค้งตามเขาทำไหม
ทำไมทำไมหนู
ทำไม่ได้เหรอ เดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะ
ค่ะ
จึบ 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 นี่ไง สวยไหม
เป็นรอยป่า
อืมตามรอยประเลยอ่ะ
จับ มันจะปาสี
ค่ะ ระบายสีค่ะ
ปึ๊บคุณแม่ทำแบบนี้เหมือนหนูนะ
เหรอ เขาทำแบบนี้เหรอ แม่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
คำนี้